คือการ diet ที่ตัดสารอาหารอย่างใดอย่างหนึ่งออกไปเลยครับ ในที่นี้คืออ่ะไม่ว่าจะเป็นการตัดแป้งทิ้งไปเลยนะครับผม2คือการตัดไขมันทิ้งไปเลย หรือ 3 คือในบาง diet คือเดือดกว่านั้นนะครับ คือกินโปรตีนแล้วมีความเชื่อว่ากูจะเป็นมะเร็งนะครับผมกูจะมีการแบบว่าเพิ่มขึ้นของเซลล์มะเร็งครับก็ตัดโปรตีนทิ้งไปเหมือนกันนะครับ ซึ่งต้องบอกงี้ว่าร่างกายของคนเราครับต้องการสมดุลครับผมต้องการแป้งโปรตีนและไขมันนะครับต้องการ macronutrient ครับผมสารอาหารหลักครับและต้องการ micronutrient คือสารอาหารรองครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวของวิตามินแร่ธาตุหรือว่าตัวของ phytonutrient ครับผมซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับ diet พวกนี้นะครับผมมักจะเป็น bro science หรือว่ามักจะเป็นวิทยาศาสตร์ที่เขาบอกต่อๆกันมาคือแบบเหมือนไม่มีงานวิจัยอะไรมารองรับอะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าคุณลองทำดูแล้วครับผมเช่นการตัดตัวของไขมันทิ้ง หรือว่าการทำแบบ low fat diet ครับซึ่งเป็นการกินที่โบราณโบราณสุดๆแล้วคือแบบไม่กินตัวของไขมันเลยครับกินแต่แป้งกับกินตัวของโปรตีนนั่นเองครับถ้าถามผมว่ามันโอเคไหมมันโอเคมัน work คือได้กินแป้งเยอะได้กินโปรตีนเยอะครับผมแต่ไขมันคือสารอาหารที่สร้างสมดุลฮอร์โมนให้กับร่างกายของเรา เป็นสารตั้งต้นในการสร้างฮอร์โมนให้กับร่างกายของเรา และไขมันคือเป็นตัวจุดชนวนที่ทำให้เราสามารถเผาไขมันได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ เช่นเดียวกับตัวของคาร์โบไฮเดรตครับผม ถ้าเกิดคุณตัดตัวของคาร์โบไฮเดรตทิ้งนะครับ ฟังก์ชันหลาย ๆ อย่างในร่างกายของคุณก็จะมีความผิดเพี้ยนไป แรงอาจจะตกลง อาจจะมีอาการสูญเสียกล้ามเนื้อนะครับ หรือว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าแบบ เอ้ย แม่งชีวิตแม่งขาดอะไรไปอย่างหนึ่งวะ คือแบบว่ามันเป็นเกี่ยวเรื่องของ mental ไปแล้วครับ คือเกี่ยวเรื่องของอารมณ์ของคุณนั่นเองครับผม ดังนั้นนะครับ คือฝากไว้เลยนะครับสำหรับการตัดตัวของสารอาหารหลักเนี่ยนะครับผม ถ้าเกิดตัดตัวของโปรตีนเนี่ยหนักเลยนะครับ คนที่ตัดโปรตีนเชื่อไหมน้ำหนักลงเร็วมาก น้ำหนักลงเป็น 10 10 กิโลเนี่ยในช่วงเดือน 2 เดือนเนี่ยคือทำได้ครับผม แต่น้ำหนักส่วนใหญ่ในนั้นคือตัวของกล้ามเนื้อครับ หลายคนคือแบบว่าโอ้โห ชื่นชอบกับการที่บอกว่ากินโปรตีนต่ำเข้าไว้อะไรเงี้ยนะครับ กินตัวของไฟเบอร์เยอะๆอะไรเงี้ยนะครับผมบอกเลยนะครับผมการกินโปรตีนต่ำนะทำให้น้ำหนักตัวเราลดลงจริงครับ แต่มันไปกระทบกับระบบเผาผลาญของเราโดยตรงนะครับทำให้คุณเจอกับภาวะ yoyo effect แบบแน่นอนนี่คือผมฟันธงให้แบบ100%เลยครับดังนั้นนะครับผมคือแนะนำเลยว่าถ้าเกิดว่าคุณจะตัดอะไรครับผมนะครับให้คุณตัดใจสิ่งเหล่านี้ออกไปซะนะครับให้คุณทำตามมาตรฐานจะดีที่สุดครับผมนะครับกินให้มันสมดุลครับผมแป้ง25-30%นะครับตัวของโปรตีนอยู่ที่ประมาณ 20-30%นะครับแล้วก็ที่เหลือเป็นตัวของไขมันดีครับผมคุณก็จะเจอความ balance คุณจะเจอความสมดุล แล้วก็จะเจอกับความสุขในชีวิตของคุณครับผม